สวัสดีค่ะทุกคน เรามาเล่นแมปหอคอยแมวเหมียวเหมือนเดิมนะคะ นี่เราจะมาแต่งตัวเราก็ต้องเอาผมออกตรงนี้
เราแอดเพื่อนได้อยู่
เอาผมอันไหนดี
อันนี้เพื่อนเราปะ
อันนี้ไม่เอา อุ้ยแสงออก
ซื้อของเมื่อกี้ซื้อเยอะนะ
เป็นไรครับเพื่อน อุ้ย
เยอะตรงไหนวะทำไมมันแพง
ตายตัวเทาเชียว เอาอันนี้
มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์
อุ้ยไม่ได้ไม่ได้
คำว่ามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์หมายความว่ากรรมของตัวเอง เราต้องรับผลจากการกระทำในเผ่าพันธุ์ของกรรมของตนเอง
นี่เราก็เอาหน้านี้แหละ นี่
หรือกรรมในเผ่าพันธุ์ในความหมายอีกความหมายหนึ่งก็คือ
ใส่ชุดนี้เลย
เป็นกรรมในเผ่าพันธุ์ที่เรากระทำ
เดี๋ยวเข้าไปใหม่เดี๋ยวเข้าไปใหม่เมื่อกี้
และเดี๋ยวถ้าเราตกเราจะมาเปลี่ยนตัว
เจ้าศักราชของตัวเอง
ไอเมียว
ร่วมกันไว้อะต้องมาเจอร่วมกันอย่างเงี้ย
ไอเมียว
สุดท้ายคือมันกลับไปที่ผลของการกระทำ
เย่ไอเหมียวไปแล้วนะคะ รีบกระโดดต่อเลย
ผลของการกระทำของตัวเอง
น่ารักนี่แมวส้ม
อันนี้ไม่ผิดแน่นอน
วาเลนแป๊บนึงนะเน็ตค้างเดี๋ยวเราเข้าไป
นี่กระโดดต่อไปเลย
ทุ่ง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  ทุ่งสาหู
ทุ่งทุ่งซากุระ ซากุระ ว่าทำไมมันเข้าช้าอย่างนี้
กระโดดต่อไปเลยนะคะทุกคน กระโดดไปแบบนี้
แล้วก็เข้าไปสิเขาขอ
อันนี้ก็กระโดดเหมือนเดิม
อนุญาตให้แกเข้าไปแล้วไม่ใช่หรือ โอ้ยเข้าช้าเหลือเกินออกไหมแล้วเข้าไหมก็ได้โว้ย
นี่ใช้สปริง นี่ อุ๊ย นี่ตกแล้ว เราต้องแต่งตัวใหม่
ทำไมเราเข้ารูปใครไม่ได้เลยอ่ะ
ทำแบบนี้ไม่ได้แต่ว่า
วาเลนเชิญเราที
เราก็เอาทรงผมใหม่ได้
เชิญเราทีเชิญเราที
ใช่ไหม ต้องรีเซ็ต ทุกคนมันเข้าให้เราใหม่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ 3 2 1 นี่มันเข้าให้เราอีกแล้ว เดี๋ยวเราต้องรีบออก นี่เข้าแบบนี้เลย ฟังเสียงก่อน
เราเข้าไม่ได้อ่ะ
ประมาณนี้ก็แล้วกัน นี่อันนี้ก็มีให้แต่งตัว นี่เราชอบหน้านี้ อุ๊ยตายสวยมาก
เราดูก่อนว่าเราเข้าได้ไหม มา เราเข้าเซิร์ฟอะไรเนี่ย
เอาสีชมพู
ไม่นะ เราเข้าเซิร์ฟของใคร
สวยมาก
สีอะไรอ่ะทำไมเข้ารูปคนอื่นทำไมเราเข้าได้ ทำไมเราเข้ารูปเพื่อนตัวเองทำไมเข้าไม่ได้
ชุดไหนดีอ่ะทุกคน
เฮลมี
สวยมากสวยหมดเลย
เร็ว ช่วยหมาตัวนี้ด้วย
เอาชุดสีเรนโบว์
เธอ เซิร์ฟเต็มอ่ะ
นี่ค่ะสวยมาก นี่เลย
เซิร์ฟเต็มยัง
สวยไหม
มา
สวยเนาะ VIP โอโน ซื้ออีกแล้ว จะซื้ออะไรกัน เราแต่งสีนี้ก็ต้องเล่นสีชมพู
หนึ่งแถวไง
เสียงเบามาก
เซิร์ฟเต็มเราพี่ไปขอโทษเพื่อนแล้วเนี่ย
นี่กระโดดต่อเลยค่ะ
ย้ายเซิร์ฟใหม่โอเคค่ะเพื่อนจะย้ายเซิร์ฟใหม่ค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ทุกคนเตรียมออกเลย
นี่
ย้ายเซิร์ฟนี้เราโดนแกง
เฮ้ยมันเดินได้เหรอ
ไม่เพื่อนจะเข้าเซิร์ฟใหม่
อุ้ยตก
คนนี้ครอบครัวเรา
3 2 1ปึ๊บ ถึงแล้ว ตรงนี้นะคะ เราก็ค่อยๆเดินขึ้นไป โหยาวเหมือนกันนะเนี่ย เราก็ต้องหยุดคลิป หลายหลายนาทีอยู่ โอเค กระโดดต่อไปเลยนี่ ต้องกระโดดขึ้นไปด้วยนะ
นี่เพื่อนฉันนี่เฮ้ยพวกเธออย่าเพิ่งแต่งตัวเพื่อนนานแล้ว
นี่ อุ้ยตก เราเล่นอันใหม่ดีกว่าค่ะ 3 2 1 ถึงแล้ว นี่เราก็กระโดดไป นี่ทุกคน
อืม
ลดเสียงก่อนนะ ถ้าไม่ลดเสียงระวังหูระเบิดได้เลย นี่ทุกคนดู
เดี๋ยวพออาจารย์ขายน้ำพริกอาจารย์ก็จะไปขายเสื้ออีก
เดี๋ยวเราจะเปิดเสียงให้ฟังนะคะว่ามันเป็นยังไง นี่ทุกคนได้ยินนะ โอเค ไปเลย ไหนขอลองดูดิโอ้เลือดลดเลยอะ แรงมากแม่ อันนี้เล่นคนเดียวก็ไม่ต้องรอใคร เอ้ย ต้องเริ่มใหม่ นี
แล้ววันนี้ข้าวสารจะมาหรือเปล่า
่
หลังเท่าไหร่เองหลังที่เท่าไหร่ ที่สี่
เฮ้ยหันไม่ได้อ่ะ อ่ะแบบนี้ก็แล้วกัน
วันนี้ต้องเตรียมตังค์จ่ายค่าข้าวสาร
3 2 1
เธอบอกเพื่อนด้วยนะเดี๋ยวเราพีช
โอ้ 2 1 ถึงแล้วนี่
หาบ้านให้เอง เดี๋ยวเราเขียนเองนะ เขียนเอง
นี่คือตัวพื้น
อ๋อลูกพีชไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วเดี๋ยวฉันตั้งเอง
โอเค นี่ก็ ถ้าโดนอีกที อุ๊ยตาย นี่ แล้วก็ถึง ยอมตายเลยดีกว่าไหม แล้วก็ไปต่อเลยค่ะ เฮ้ย แป๊บนึงนะทุกคนดู 3 2 1
แล้วก็จะพิมพ์อยู่ว่าบอก
ถึงแล้วสีขาว
ว่าแบบเปิดใหม่นะ
มันจะระดับยากขึ้น
ไม่เดี๋ยวเราเขียนให้เดี๋ยวเราเขียนเอง
แต่ว่าใครว่าไม่ยากก็ แล้วแต่ของเขานะคะ
พิมพ์แล้วอยากเปิดใหม่
อย่าลืมไปติดตามช่อง OKIJUNG ด้วยนะคะ ชื่อช่องพี่เราเอง ช่วยไปติดตาม อันนี้ก็ ใครเคยเล่นแบบนี้ก็คอมเมนต์ด้วยนะคะ เพราะว่าอันนี้เราก็เล่นตั้งแต่เด็กๆแล้ว ตั้งแต่2023แล้ว นี่ เล่นตั้งแต่2023ของพี่เรา แต่ช่วงนี้พี่เราก็เล่นเกมกับเพื่อนมากกว่านะคะ เราก็เลยต้องมาเล่นคนเดียว แต่ก็สนุกดีนะเล่นคนเดียว
โกเลนพิมพ์หน่อย
872เดี๋ยวถ้าตามไม่ทันหรอกเว้ย นี่กระโดดเลย แล้วก็ไปต่อ นี่เห็นด่านนี้ไหม มันยากนิดนึง เราต้องรีบกระโดดถึงจะได้ถึงนะคะ นี่ทุกคนเราจะ
เย้
ว้าไปด่านนี้ให้ดู 3 2 1 มาถึงแล้วนี่
อะไรไว้ตรงนี้เนี่ยสวยนะ
เราจะให้มาถึงตรงนี้
เฮ้ยทำไมวันโตกว่าเราอีกอะ
3 2 1 ปึ๊บ รู้สึกว่าจะไม่ได้ ดูแบบพวกนี้นะ ก็ให้สัก 2-3 ด่านไปก่อน นี่ ถ้าเราตายเราจะปิด สต็อปคลิปนี้นะ อุ้ย ตาย ถึงแล้วนี่
วอเลนพี่บอก
เราจะ ให้ไปถึงตรงนี้
ขายโฆษณาวางข้างล่างเหรอ
ตรงนี้ก่อน 3 2 1 นี่ถึงแล้ว ของวันนี้ เราจะให้มาถึง ตรง นี้ แล้วเราก็จะ เดินไป ตรงนี้แล้วเราก็จะหยุดคลิปให้ถึงตรงนี้ จำไม่ได้งั้นเดี๋ยว เราจะกระโดดแบบนี้ ฮึบแล้วก็ให้ถึงตรงนี้ 3 2 1ถึงแล้วค่ะนี่กระโดด กระโดดอีกครั้ง นี่แล้วก็ อันนี้ยากนิดนึงงั้นเราขอหยุด ถึงแล้วค่ะ อันนี้เราจะพาไปดูรูปร่างนะ มันจะเป็นขนมเค้กถ้าเราไปถึง เส้นชัยอ่ะ เราจะได้มีของรางวัลโอเค ให้ไปถึงอีกด่านหนึ่ง ถึงแล้ว3 2 1เราจะกระโดดไปเรื่อยๆ โอเคต่อเลย
เฮ้ยอ่ะ
ชนะแล้วนี่ เย้ เดินช้า มีด ทำไม ไง เราไม่อยากได้มีด
คนนึงมากับเรา
อ้ายตาย
แค่เรา
เราเอา25เรานะคะเราเอา25ค่ะ เราอยากได้พรมวิเศษ แล้วก็ เมฆค่ะ อันนี้คืออะไร
นี่พี่วอลมา เมื่อไหร่มันจะหาย
นี่ เราจะบินขึ้นไปตรงนี้นะคะ บินขึ้นไปเลย คลิปก็ขอจบไปแค่นี้นะคะบ๊ายบาย